สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังประวัติคุณสันติ ดวงสว่างกันค่ะ คุณสันติ ดวงสว่าง อดีตนักร้องลูกทุ่ง เจ้าพ่อเพลงหวาน ที่มีผลงานเพลงดังมากมาย เช่น จูบไม่หวาน ถอนคำสาบาน รักนี้มีกรรม น้ำกรดแช่เย็น ลูกชาวบ้าน เราไปฟังประวัติคุณสันติกันนะคะ สันติ ดวงสว่าง ชื่อเดิมคือ จเร ภู่ทอง เกิดเมื่อวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หมู่ที่ หก ตำบลท่าเยี่ยม อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร เป็นบุตรของนายจำรูนและนางวรรณา พ่อแม่มีอาชีพทำนา โดยคุณสันติเป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องทั้งหมด ห้า คน ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยเด็กเดินสายสมัครร้องเพลงตามงานต่างๆมากมาย ไม่ว่างานเล็กหรืองานใหญ่ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด และมักจะได้รับรางวัลชนะเลิศแทบทุกครั้ง จนต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แอดเทวดาได้เห็นแววพรสวรรค์ของสันติ จึงชวนไปอัดเสียงในเพลงแรกของเขาคือ แม่จ๋าพ่ออยู่ไหนตั้งแต่ตอนนั้นสันติมีความมั่นใจในฝีมือการร้องเพลงมากขึ้น จึงได้ไปร้องเพลงในห้องอาหารที่แม่กลอง จนกระทั่งได้ไปสมัครประกวดร้องเพลงในรายการลูกทุ่งสิบทิศทางช่องห้า และได้เข้าฝากเนื้อฝากตัวกับครูมนเมืองเหนือ และได้นำเพลงเก่ามาร้องใหม่ เช่น จูบไม่หวานที่ทำให้เขาโด่งดังและเขายังเป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรกในค่าย อาร์ เอส และเป็นนักร้องคนแรกในโครงการอัลบั้มท็อปฮิตลูกทุ่งมาตรฐาน ในโครงการนี้เขาทำไว้มากที่สุดถึง ยี่สิบสาม อัลบั้ม เขาเป็นนักร้องที่เข้าห้องอัดร้องเพลงวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ เพลงต่อวันเลยทีเดียว และเขายังได้รับรางวัลในบทเพลงดวงดาวชาวนาอีกด้วยจึงทำให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป และกลายมาเป็นเจ้าพ่อเพลงหวานจนถึงปัจจุบันนี้ ในบั้นปลายชีวิต สันติได้ทำค่ายเพลงไว้ค่ายหนึ่งตามความฝันนั้น คือค่ายรวงทองเรคคอร์ด ก่อนเสียชีวิต สันติ ดวงสว่างได้บันทึกเพลงเอาไว้กับค่ายแสงระวีนั้น คือเพลง รักสาวมสอง เดือนจ๋า ไอ้หนุ่มนาดอน ลาสาวเข้าโบสถ์ อดีตรักนางงิ้ว และคำสุดท้าย สันติ ดวงสว่างป่วยเป็นโรคเบาหวาน และโรคไตอันเนื่องมาจากการขาดยาและไม่ได้รับการพักผ่อน โดยก่อนหน้านั้นหนึ่งปี สันติเคยประสบอุบัติเหตุบนท้องถนน อาการกำเริบหนักช่วงปลายเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า และเสียชีวิตอย่างสงบด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมอายุได้ สี่สิบแปด ปี